6 ผลไม้กินบ่อยๆบำรุงสายตามีผลไม้อะไรบ้าง อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากลดน้ำหนักเชิญท่านเอานิ้วแตะที่หน้าจอโทรศัพท์บนใบหน้าอาจารย์นะครับ จากนั้นนะครับก็จะพาทุกท่านมาที่หน้านี้ครับ ที่หน้านี้นะครับให้สังเกตด้านล่างนะครับ จะมีภาษาอังกฤษแถวยาวๆ เอานิ้วแตะอีกทีหนึ่งนะครับ ข้ามมาเป็นเพื่อนกับอาจารย์ได้ นะครับ อาจารย์จะให้คำปรึกษาท่านได้ หัวล้านก็ปรึกษาได้นะครับ สำหรับนะครับผลไม้ที่ช่วยดูแลสายตาเราบำรุงตาเราให้ดีๆนะครับ มีทั้งหมด 6 อย่าง 6 กลุ่มนะครับ นะครับ กลุ่มแรกเลยนะครับคือกลุ่มตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโกจิเบอร์รี่นะครับ คนจีนเขาเรียกว่าเก๋ากี้นะครับ เม็ดสีแดงๆนะครับ หรืออย่างที่สองนะครับ ก็กลุ่มนี้นะครับก็จะมี แครนเบอรี่สตรอเบอรี่ แบล็คเบอรี่ มัลเบอรี่หรือภาษาไทยเรียกว่าลูกหม่อนนะครับ พวกนี้นะครับจะมีนะครับ สารนะครับที่ช่วยบำรุงสายตาของเรานั่นก็คือ ลูทีนนะครับสูงนะครับ กินบ่อยๆนะครับ ตาดี นะครับสองนะครับผลไม้ตระกูลนะครับ ส้มนะครับ เช่นส้มโอนะครับ ส้มเขียวหวาน มะนาว กีวีพวกนี้นะครับ มันจะมีวิตามินซีกับวิตามินอ e สูงนะครับ ก็ช่วยนะครับบำรุงตาได้ดีนะครับ3นะครับคือกล้วยนะครับ กล้วยนี้นะครับก็มีวิตามิน A สูงนะครับ ก็บำรุงสายตาได้ดีเช่นกันนะครับ4นะครับคือมังคุดครับ มีวิตามิน C และก็วิตามิน E สูงนะครับ กินมังคุดบ่อยๆนะครับ ตาก็ดีเช่นกันนะครับ อย่างที่5นะครับคือแครอทครับ แครอทนี่นะครับมีสารนะครับ เบต้าแคโรทีนสูงนะครับ ตัวนี้นะครับก็ช่วยดูแลสายตาเรานะครับทำให้ตาของเรานะครับ นะครับใช้ได้นานแล้วก็ไม่เป็นโรคนะครับ ตาบอดตอนกลางคืน อย่างที่6นะครับก็คือ มะปรางครับมะปรางนี่นะครับก็ถ้าทานนะครับ บ่อยๆ หรือทานเป็นประจำนะครับ ก็จะช่วยบำรุงสายตาเช่นกันนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยอาจารย์กดไลค์กดแชร์นะครับ และนะครับอยากฟังอะไรนะครับก็คอมเมนต์มา วันนี้นะครับก็นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ